สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีเจ้า ต้อนฮับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเล่าเรื่องล้านนาเจ้า รายการตี้นำเสนอเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรม โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า วันนี้เจ้า เฮาปาคุณผู้ชมนั้นเดินทางมายังอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเจียงใหม่เจ้า เฮามาดูงานหัตถกรรม งานฝีมือสล่าของคนเจียงใหม่ จะเป๋นเรื่องราวอะหยังนั้น ติดต๋ามได้ในรายการเล่าเรื่องล้านนาวันนี้เจ้า เจ้า และต๋อนนี้นะเจ้า เฮาอยู่กับคุณทัศนียะจาเจ้า เจ้าของเชียงใหม่เซลาดอน หรือว่าเชียงใหม่ศิลาดล สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า เห็นเขียวๆ แบบเป๋นเซรามิกเขียวๆ นี่งดงามขนาดเลย อยากจะถามคุณทัศนีว่าศิลาดลเนี่ยมีความเป๋นมาจาใด แล้วมันคืออะหยังอะเจ้า
ค่ะ ถ้าอู้เถิงเครื่องเคลือบสีเขียวๆ นี่นะเจ้า เรื่องศิลาดลนี่นะเจ้า มันมีที่มาอย่างสวยงามเลยนะเจ้า สมัยก่อนคนเจียงใหม่เฮาจะกึ๊ดว่าเห็นเครื่องเคลือบแบบเนี้ย หรือว่าคนไทยจะกึ๊ดว่าสังคโลกนะเจ้า
อันนี้คือต๋ามความเข้าใจ๋
ต๋ามความเข้าใจ๋มัน
ของแวบแรกตี้หัน
ใจ้ค่ะ เปิ้นจะเรียกว่าเครื่องสังคโลก
เจ้า
ถ้าสังคโลกคนจะต้องกึ๊ดเถิงความเป๋นสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหง เป๋นยุคทองของสมัยสุโขทัย เครื่องเคลือบนี้ก็จะดังที่สุด
เจ้า
แต่พ่อขุนรามคำแหงเป๋นเพื่อนกับพ่อขุนเม็งรายบ้านเฮา แล้วก็พ่อขุนงามเมืองตี้สามกษัตริย์นะเจ้า ความเจริญรุ่งเรืองของสุโขทัยนะก็ส่งต่อมาเถิงเจียงใหม่ แล้วสมัยตี้ล้านนาของเฮาหรือเจียงใหม่ตี้มีจื้อเสียงก็คือเครื่องถ้วยสันก๋ำแปง
เจ้า
เครื่องถ้วยสันก๋ำแปงก็ มันก็จะเป๋นวัฒนธรรมต่อยอดมา คนเจียงใหม่เฮาเป๋นคนตี้มีวัฒนธรรม แล้วก็มีวัตถุดิบตี้ดี เฮาก็มาสร้างจากเครื่องถ้วยสันก๋ำแพงก็มาสู่ศิลาดลปัจจุบัน ตางยุโรปเปิ้นฮ้องเครื่องเคลือบตรงเนี้ยนะเจ้าว่าเซลาดอน
เซลาดอน
เซลาเปิ้นก็เป๋นเซลาก็ศิลา
ศิลาคือหิน
ศิลาคือหิน ดล ดอน ดอนก็คือดล ดลก็คือหินสีเขียว
เจ้า
เพราะว่าศิลาดลคือเครื่องปั้นดินเผาเขียวหยกมรดกแห่งล้านนา ถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งก็คือประเภทเครื่องปั้นดินเผา เขียวหยกประเภทเนื้อหิน วันนี้คำว่าศิลาดลเชียงใหม่นะลูกนะเปิ้นเอาไปจดทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว เป็นชื่อของชุมชน เขาเรียกว่า GI
เจ้า
GI ก็คือผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ผลิตภัณฑ์ที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะพิเศษของแหล่งวัตถุดิบนั้นๆที่มีคุณภาพ เพราะศิลาดลที่ดีที่สุดต้องอยู่เชียงใหม่
ลักษณะเด่นของศิลาดลหรือว่าลักษณะเฉพาะตัวของศิลาดลนี่คืออะไรอย่างอะเจ้า
เจ้าอย่างที่ฮู้ๆกันนะเจ้าศิลาดลคือเครื่องปั้นดินเผาประเภทเนื้อหินที่ผลิตขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
ผลิตขึ้นจากเนื้อดินดำ แล้วก็ เคลือบด้วยขี้เถ้าพืชคือ ขี้เถ้าเฉพาะคือไม้ก่อไม้รกฟ้าผสมกับดินหน้านาเผาความร้อนสูงแบบการสันดาปไม่สมบูรณ์เปิ้นฮ้องว่าเผาแบบไล่อากาศออกให้หมดนะเจ้าเวลาเย็นตัวเนี่ยจะเกิดออกมาเป็นสีเขียวคล้ายหยกแล้วสิ่งสำคัญอย่างคือศิลาดลที่ดีที่สุดเวลาเคาะแล้วจะมีเสียงดังกังวานแล้วก็ เคลือบ สีเคลือบที่จะออกเป็นสีเขียวมันมีหลายเฉดสี สีเขียวทะเลสีเขียวหยกสีเขียวใบตองแต่สีที่สวยที่สุดคือสีเขียวหยกแล้วก็สำคัญที่สุดคือแตกลายงาลูกแตกลายงานี่นะเจ้าจุดเด่นของที่แตกลายงาเนี่ยเกิดจากเทคนิคพิเศษอย่างเรื่องการเผาและเกิดจากการหดตัวของเนื้อดินดำแล้วก็เคลือบไม่เท่ากันเวลาเย็นตัว
พูดถึงแตกลายงานนี่คือแตกโดยธรรมชาติในวิธีการทำในขั้นตอนเลย
เนี่ยค่ะ ค่ะมันเป็นเทคนิคพิเศษเหมือนมันเป็นที่ตั้งแต่ขบวนการดินแล้วนะเจ้าแล้วก็น้ำเคลือบนะเจ้า
แล้วอู้ถึงศิลาดลนี่ก็จะมีหลายสีความจริงแล้วนี่คือมีหลายสี
ใจค่ะ ใจเจ้า
มีสีอะไรอย่างพ่องคะ
มีตั้งแต่สีเขียวไข่กาอย่างที่เปิ้นบอกอะเจ้าเขียวไข่กาสีเขียวยกสีเขียวใบตองสีออกเหลือง
เจ้า ต้องเขียวอย่างเดียวก็คะ
บางครั้งมันจะออกสีน้ำผึ้งสีน้ำผึ้งนี่หมายถึงว่า
ก็มีเหมือนกันนะเจ้า
มีเหมือนกันเราแล้วแต่ศิลปะอยู่การมองมันมองสีน้ำผึ้งเนี่ยบางทีเขาการเผาแผ่แบมมาลูกแต่สีที่สวยที่สุดก็คือเขียวหยกทำ
คือ เขียว สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พูดถึงการทำศิลาดลนี่ต้องมีส่วนประกอบอะไรอย่างพ่องอะเจ้า
เจ้าอย่างที่บอกนะเจ้า ดินน่ะ ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ เฮาอยู่ตี้นี่
เจ้า
ดินเฮาก็ปรุงเอง น้ำเคลือบเฮาก็ปรุงเอง เฮาคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด อย่างตี้บอกอะ ศิลาดลเชียงใหม่คือผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สิ่งที่บ่งบอกถึงแหล่งผลิตภัณฑ์คุณภาพวัตถุดิบดินนั้นที่มีคุณภาพ มันจะมีแหล่งดินที่ดีที่สุดอยู่ที่อำเภอแม่ริม แม่ริม แม่แตงเนี่ยนะ
เจ้า
วันนี้สู่ยอดดอยพระพุทธบาทสี่รอย มันจะเป๋นจั๊นดินนะลูก มันเป๋นเหมือนสายน้ำอะ แล้วเฮาก็ใจ๊คู่ค้าขุดมาขายหื้อเฮา เฮากั๋นมีทดลอง ทดลองว่าดินเนี่ยแกร่งไหม ออกมาเผาอะ ดินมันจะมีแร่ธาตุอย่างนึ่งตี้ออกมาผสมกับเคลือบมันจะออก ขี้เถ้านี่ก็เหมือนกั๋นลูก
เจ้า
ขี้เถ้าตี้แป๋งน้ำเคลือบนะลูก สูตรเคมีใผก็ทำได้อย่างตี้บอก ขี้เถ้านะ ตี้สวยที่สุด ขี้เถ้าไม้ก่อ ขี้เถ้าไม้
ต้องเฉพาะ
ต้องเฉพาะ
ไม้ตวย
เฉพาะไม้
จะเอาไม้ไปเรื่อยบ่ได้
ไม้ไปเรื่อยบ่ได้ เพราะว่าอย่างขี้เถ้าเนี่ย ดินหน้านาเจ้า สำคัญกับดินขี้ตังแร่
ขี้ตังแร่
เปิ้นผสมดินขี้ตังแร่คือดินไส้เดือน ดินขี้ตังแร่เฮาต้องปลูกเฉพาะเลย เพื่อที่จะดินไส้เดือนขึ้นมาอินทรีย์สารนะลูก
เจ้า
เฮาก็ขูดดินนะ เอามาล้างให้สะอาด มาผสมน้ำเคลือบ น้ำเคลือบตรงเนี้ยมันเหมือนมันจะมีแร่ธาตุอยู่ในขี้เถ้าในดินหน้านา แล้วก็บอดี้ของดินดำเนี่ย เวลาเผาอะลูก มันจะออกมาเป๋นสีตี้สวยงามอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เนี่ยหัวใจ๋สำคัญที่สุดเลย งานปั้นมือจากดินที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดบนพื้นราบอำเภอแม่ริมแม่แตง สู่ยอดดอยพระพุทธบาทสี่รอย นำมารังสรรค์ด้วยจิตวิญญาณของช่างสล่าคนเมือง ด้วยการปั้น แปะ แกะ ขูด เขียน เผาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชีวิต เพื่อส่งต่อให้ชาวไทยและชาวโลกได้สัมผัสด้วยความสุข
อู้เถิงศิลาดลจากอดีตเนาะ จ๋นเถิงปัจจุบันเนี่ย มีก๋านเปลี่ยนแปลงจาใดพ่องอะ
มีก๋านพัฒนาเนาะเจ้า วันเนี้ยสมัยก่อนลูกๆ จะเห็นว่าศิลาดลก็คือเครื่องปั้นดินเผา เครื่องเคลือบชนิดนึ่ง หนูจะเห็นแต่ถ้วยโถโอชาม พวกแจกันโถ จะอันนะเจ้า
เจ้า
และสำหรับคนชั้นสูง บางทีคนสมัยใหม่เข้า คนชั้นสูงเท่านั้นที่จะใจ๊ เนี่ยเจ้า แต่วันนี้เฮาต้องพัฒนาให้เข้ากับยุค เข้ากับสมัย เข้ากับทุกเพศทุกวัย เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะเจ้า เอาวันนี้ลูกจะเห็นว่าเราเน้นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน
เจ้า
เครื่องใช้ในพวกเทเบิลแวร์ ปกติศิลาดลจะเรียบๆ สีเขียวๆ เพลนๆ มันคลาสสิกอีกแบบหนึ่ง วันนี้เราก็เพิ่มลวดลาย การแกะลวดลายขึ้นมา ลูก บางทีหนูอาจจะไม่อยากใช้จานชาม ลูกไม่อยากอาจจะใช้โถอะไร มันไกลตัวหนูไป
เครื่องประดับ
เห็นไหม เครื่องประดับ เราสู่จิวเวลรี่ศิลาดล เห็นไหม สวยงามขึ้นเลย
นี่คือการพัฒนา พัฒนา คือการเปลี่ยนแปลง อู้เถิงงานฝีมือนะเจ้า เจียงใหม่ก็ยังถือว่าเป๋นแหล่ง ช่างสล่านะเจ้าเนาะ ตี้มีจื้อเสียงบ่ว่าจะในด้านไหน ถ้าเกิดอู้เถิงเจียงใหม่ ศิลาดลก็อยู่หนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นเลยนะเจ้า แม้ว่าในจังหวัดอื่นๆ อาจจะมีเช่นเดียวกั๋น
ใจ้ นะเจ้า อย่างแต่ศิลาดลที่ดีที่สุดคือเชียงใหม่
วันนี้ต้องขอบคุณปี้ทัศนีนะเจ้า ตี้ได้มาแนะนำแล้วก็หื้อความฮู้ข้อมูลตี้เป๋นประโยชน์เกี่ยวกับศิลาดล ขอบพระคุณนะเจ้า
ขอบพระคุณเจ้า